วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับเซตเต้ ตอนนี้ก็กลางดึกนะครับ ตอนนี้ก็เวลาเดี๋ยวผมจะให้ดูเวลาเท่าไหร่ นี่ก็ เวลาส่งทุ่มยี่สิบเก้านะ ผมก็มาเดินเล่นกับรถที่ผมขโมยมาได้ ผมก็มาแบบมากับเพื่อนนะ เออ มีเพื่อนมีตากล้องด้วย ผมก็มาเดินเล่น จะเป็นทางแบบสุดยอดมากนะผมมาเดินเล่นที่นี่เนี่ยเออแบบ มาเดินเล่นดึกๆ ผมก็ดูนะ ผมจะพาไปแบบไปเล่นไกลๆอะเป็นเป็นวิวที่ตอนตอนกลางดึกมันจะดีนะ วิวแบบมีมีแสงอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ ก็เราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะ ที่มีวิวแบบ เยอะๆอะเฮ้ยเห็นทุกคนเห็นวิวแบบเยอะไหม เป็นวิวแบบชอบมีพวกฝรั่งมาเดินเล่นแถวนี้แบบ ตอนเช้าวิวจะดีมาก ตอนตอนนี้วิวก็ดีนะ แล้วก็มีรถมาด้วยอีกคันหนึ่งเขากำลังมา แล้วก็วิวแบบโคตรจะดีเลยตรงนี้แบบ วิวก็ได้นะผมสามารถเต้นกันทางทุกคนดูได้มาเลยเต้น ไงใครก็เต้นได้เพื่อนไม่มีคนดูครับใครก็เต้นได้
เดี๋ยวผมก็จะพาไปแกล้งไอ้ตี้มัน เพราะว่ามันแกล้งผมมาหลายครั้งแล้ว ดูมันมันนั่งเล่นโทรศัพท์ เดี๋ยวผมจะไปแกล้งมันตามมา เต้เพื่อน ยืมกุญแจรถไปซื้อน้ำหน่อยดิ
อ๋อมึงมึงจะไปไหนอ่ะ
ซื้อน้ำ
ไปน้ำ
โอเค
กูจะไว้ใจมึงเนี่ย
เดี๋ยวซื้อมาฝาก
มึงซื้อฝากกูนะเดี๋ยวกูรอตรงนี้เดี๋ยวกูนั่งรอนี่เลย
โอเค ได้ได้ได้
มาเร็วนะเพื่อน
เดี๋ยวผมจะเอารถมันไปซ่อนและแกล้งมันว่าโดนถูกขโมยนะครับ เดี๋ยวผมจะเอารถมันซ่อนปะไว้ตรงนี้ดูนั่นซ่อนไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ จะแกล้ง ไอ้เตี้ยว่า โดนรถโดนถูกขโมยไปเมื่อกี้โดยลืมถอดกุญแจไว้ที่ รถแล้วย่างขึ้นไปซื้อน้ำเดี๋ยว เจอกันเลย ว่าไปตอนที่ ถึงมัน เดี๋ยวผมจะไปบอกมันเลยนะ
เฮ้ย มึงทำรถกูไปไหนอ่ะ
รถมึงโดนขโมยที่หน้าร้าน
เฮ้ยเดี๋ยวขโมย
ขายน้ำครับ
มึงโกหกว่าไอ้เหี้ย กูกูกูไม่ได้มึงยืมด้วยสัตว์
เพื่อน
ไม่ไม่กูไม่ได้มึงยืมมึงเอาไปไหนอ่ะ
มันโดนขโมยจริงเพื่อน
เหี้ยกู เฮ้ยแล้วกูจะทำไงวะไอ้สัตว์มึงมึง กูจะทำไงเนี่ยรถกูเหี้ยแล้วพ่อกูจะด่ากูเนี่ย เหี้ยทำไงวะ กูไม่น่าให้มึงยืมเลยกูกูไม่น่าไว้ใจมึงมึงทำรถกูเสียไอ้สัตว์เอ้ย ไอ้สัตว์แล้วกูจะกลับบ้านยังไงเหี้ยพ่อกูจะด่ากูเนี่ยสัตว์ เฮ้ยกูไม่น่าให้มึงยืมเลย แม่ง
เพื่อนใจเย็นเพื่อน
กูไม่น่าให้มึงยืมเลยสัตว์เอ้ย กูบอกมึงแล้วมึงกูไม่น่าให้มึงยืมเลยว่ะเหี้ยกูไม่น่าไว้ใจมึงเลย เออมึงเอาไว้ตรงไหนอะไม่กูไม่อยากพูดกับมึงเลยเหี้ยเอ้ย แล้วทำรถกูเสียเออกูจะกลับบ้านยังไง โอ้โหเหี้ยเอ้ย
เราจะต้องเฉลยมันให้ครับทุกคน
แม่ง
เดี๋ยวเราจะเฉลยในดิสเดี๋ยวมันจะแจ้งความ
จะทำไงจะกลับบ้านยังไงอะ
เดี๋ยวมันจะหาเรื่องเอาเฮ้ยเต้เพื่อน
เฮ้ย
ผมแกล้ง
เหี้ย
กูแกล้ง
มึงจำมึงพูดอะไรนะ
กูแกล้ง
มึงแกล้งกูไอ้สัตว์เอ้ย
รถไม่ได้หาย
เหี้ยดูมันแกล้งผมดิสัตว์
รถไม่ได้หายเพื่อน
อยู่ไหนอะรถกู
กูแกล้งรถมึงอยู่นั่น
เฮ้ย
กูซ่อนปะน้ำ
รถกู
กุญแจอยู่ตรงนี้
เอาเหี้ยแจ กระแจกู เฮ้ยผมผมไม่ดูหน้าหรอกครับไอ้นี่มันแกล้งผมพี่ลูกพ่อ เพื่อนเอ้ยมึงไม่น่าแกล้งกูเลยกูสาไว้ใจมึงว่ามึงจะไม่แกล้งกูไอ้เหี้ยมึงแกล้งกูทำไม
กูขอโทษเพื่อน
โอ้โหมึงโคตรทุเรศได้เลยถ้ารถกูเสียมามึงจะทำอะไรอ่ะเหี้ยเอ้ยมึงรู้ไหม
มันไม่เสียหรอกเพื่อน
กูต้องโดนด่าเออถ้ามันเสียจริงๆมามึงจะรับผิดชอบกูไหมเหี้ยมึงดูมึงดูรถกูถ้ามันถ้ามันเสียมามึงจะทำไงอ่ะ
กูขอโทษ ชอบคลิปนี้ก็จะลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าจบเพียงเท่านี้นะครับ
A few moments later.
เฮ้ยท่านผู้ชมดูคลิปหน้าผมจะแกล้งมันคืนมันแกล้งผมมาเออดูคลิปหน้ามึงคอยดูมันแกล้งผมแบบน้ำตาไหลอ่ะผมต้องเอาคืนมันแล้วผีหน้านะท่านผู้ชมคอยดูเลย เฮ้ยมันต้องลุ้นนะเดี๋ยวผมจะแกล้งแบบให้มันร้องไห้เลยท่านผู้ชมคอยดูเออเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะแกล้งมันให้ดูนะ